อีกต้นหนึ่งนะครับที่ทำการทดลองเสียบกิ่งมะม่วง อันนี้เป็นต้นพันธุ์ธรรมดาครับออก ออกตามธรรมชาติ นะครับออกตามธรรมชาติแล้วเราก็ ใช้กิ่งพันธุ์ที่ดีนะครับพันธุ์ในการเสียบยอด มาดูการสาธิตการแกะครับ อันนี้เสียบ วิธีการเสียบก็ เป็นประมาณ แหลมๆนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ใช้ ถุงพลาสติกธรรมดาธรรมดานะครับก็ยังติดนะครับ ฝีมือจริงๆ นี่ดูครับมันจะติดหรือเปล่า เอาครับแกะออกมาเรียบร้อย เลยดูชัดๆเลยนะครับผม นี่ครับ โอ้โห ติดอย่างเห็นได้ชัด ฝีมือจริงๆใช้ถุงพลาสติกธรรมดาแค่นี้ โอ้โห ในการทำ ง่ายๆเลยนะครับผมไปทดลองทำได้นะครับ นี่สาธิตให้ดูแล้วนะครับ ถุงพลาสติก โอ้โหฝีมือจริงๆ
โอ้
ดูนะครับเนียนเลยนะครับ
อะไร นั่นแหละใส่ชุดใหม่เด้อ เยอะ
นี่
เอ้ยเยอะเยอะเยอะใส่
ใช้กิ่งพันธุ์หนุ่มๆมาทำ แค่นี้นะครับไปทดลองทำที่บ้านนะครับพี่น้อง